เกมวันนี้เป็นไงบ้างครับโค้ช
ก็วันนี้ ผมว่าเป็นเกมที่สนุกนะฮะเป็นเกมที่สนุกแล้วก็ แฟนบอลก็เร้าใจนะฮะแล้วก็มาเชียร์กันเยอะผมว่าผมผมมีความสุขนะฮะ แต่ตามเกมนะฮะแต่ในเรื่องของของเกมมันก็ว่ากันไปนะฮะว่าวันนี้เราจริงๆแล้วเราก็ครองเกมได้แล้วก็เราก็รับในจังหวะที่รับแล้วก็รุกในจังหวะที่รุกก็ตามเทคนิคเราได้ประตูก่อนด้วยความจริงไม่น่าพลาดนะให้ตีเสมอได้ฟุตบอลเลยเปลี่ยนแล้วก็อีกลูกก็เสียประตู ง่ายไปเพราะว่า จะไปกองหลังจะไปเน้นรุก จะไปเน้นรุกขึ้นมามากก็เลยพลาด เอ่อก็ไม่เป็นไรนะเราก็ ยังอุตส่าห์ตามตีเสมอได้นะในช่วงนาทีสุดท้ายเลยของทดเวลาเจ็บก็ฟุตบอลก็อย่างนี้แหละครับเอ่อผมอยากให้แฟนบอล เอ่อดูให้สนุกแล้วก็มีความสุขกับกับเกมนะฮะอย่าไปซีเรียส ในในเรื่องของอะไรอะไรก็แล้วแต่นะบางทีผมว่าน่าชนะยังยังยังเสมอยังอะไร นะฮะวันนี้เราเราดูบอลแล้วเรามีความสุขก็โอเคแล้ว นะเอ่อเสมอก็ผมว่าก็ happy แล้วผมก็ happy แล้วก็เอ่อ คู่ต่อสู้ทีมเยือนทีมเหย้านะฮะก็ทำงานค่อนข้างจะดีแล้วก็คือคือทุกทีมอ่ะหวังหวังที่จะล้ม จะจะล้มทีมตราดให้ได้เพราะทีมตราดยังยังไม่ได้แพ้ใคร นะฮะก็เลยกะหวังพอพอลงไปเล่นโอ้โหยากมากแล้วก็คู่ต่อสู้รู้สึกว่าวิ่งกันสุดๆเลยนะฮะวันนี้เราทำงานเราเหนื่อยเราพอเจองานยากนะฮะก็ ก็ในเรื่องตรงนี้ก็ธรรมดาของฟุตบอลนะฮะเอ่อเรามาเยือนด้วยแล้วเราก็ ค่อนข้างจะเป็นรองนะฮะแต่ก็สามารถแต้มไปได้ผมว่าโอเคแล้ว นะก็ขอบคุณแฟนบอลตราดที่มาเชียร์นะฮะเดินทางมาไกลเลยนะขอบคุณอย่างสูงเลยแล้วก็ ขอบคุณแฟนบอลการวันนี้ก็มาเชียร์กันเยอะๆแล้วก็ขอให้เยอะต่อต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับผมมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
อาจารย์เกมหน้ากับลำปางอาจารย์
ก็จริงๆแล้วไม่ได้หวังอะไรมากก็คือคืออย่าแพ้นั่นเองนะฮะผมหวังว่าสองเกมที่เหลือที่บอกว่า มาเยือนเนี่ยเราอาจจะ อาจจะเสมอก็ได้เราจะไปคิดว่าจะชนะ เราคิดว่าเสมอไปก่อนนะจะชนะชนะเองนะผมว่าคือไปเยือนเราก็พยายามไล่พ่ายได้เป็นเกมสุดท้ายด้วยนะซึ่งวันนี้เราก็โชคดีอาศัยโชคด้วยนะด้วยนะวันที่เล่นกับลำปางผมว่า เเราก็คงจะเล่นแบบสุขุมแล้วก็รอบคอบวันนี้นะ สนุกแน่วันที่ลำปางผมว่าเชื่อว่า ทีมลำปางก็หวังจะล้มทีมตราดให้ได้นะแล้วแฟนบอลก็มาเชียร์กันเยอะๆนะเพื่อความสุขของพวกเรา ชาวฟุตบอลนะก็ แมตช์หน้าเราสนุกแน่นะในการไปเยือนลำปางแมตช์สุดท้ายนะของของเล็กแรกนะ ก็โอเค
น้องมีอะไรไหม
ไม่มีครับ